รอลุ้นองศาอย่างเดียวท่านรอลุ้นองศาอย่างเดียวท่าน องศาบ่ปันใดเบิ่งกันไปอยู่ทั้งเท้าดำท่าน
ค่ายนี้วัยรุ่นมือดำนะคะที่จะจุดฐานสองค่ะแต่สายสารจะพาไปชมฐานแรกค่ะ ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นค่ายไหนนะคะ
ไปเคลื่อนลดระดับลงมา เงินบนเท้าดำ เคลื่อนตัวเท้าดำท่าน
นี่ค่ะกำลังจะขึ้นฐานนะคะ
เท้าดำบนน้ำเงิน
อันนี้สี่แล้วกันพ่อผู้ผมขออนุญาตหาผลงานเพลงสุดท้ายแล้วกันนะพ่อเนาะ ห้าเพลงสุดท้ายแล้วก็
อยู่ฐานสองตอนนี้นะครับเป็นบั้งไฟ ของนะครับสวนนะครับสวนต่อตุ๋ย วัยรุ่นมือดำนะครับ เพียง20 นะครับที่ฐานสอง
ท่านใจเย็น
สองคืนหมื่นเดียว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  เร็ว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  มีที่เดียวแหละ สองคืนสองคืนบ่เคยเล่นบั้งไฟเล่นบั้งไฟ
เดินแต่130พันบาท
จับเลย ฮะ จับเลยวะ
ตัวขาวๆไม่ดำ
ค่ายนี้สงสัยเป็นค่าย ออยเจริญนะคะ ออยเจริญจะขึ้นฐาน แรกนะคะ
ให้ทีมงานน่าจะว่าขออนุญาตแถมให้พ่อแม่พี่น้องเด็กวันสื่อน้ำกัดเนาะค่ะเนาะได้ชม
นี่ค่ะออยเจริญ
ผลงานเพลงสุดท้ายค่ะ
ออยเจริญนะคะ
เท้าดำท่าน ทีมงานติดตลอด อีกจักหน่อยเคลื่อนตัวเขาต้องน้ำเงิน
พี่สายสันจะตัดไปชมฐานสองนะคะเพราะว่าฐานนี้จะจุดก่อนฐานแรกค่ะ
70พันบาท พี่น้องขาเป็นเส้นเด้อท่านเด้อขาเป็นเส้น ขาเป็นเส้น
นี่ค่ะวัยรุ่นมือดำ
เพิ่มแต่200
วัยรุ่นมือดำนะคะ
เอาช่องน้ำเงินนี่
ฐานแรกเอาขึ้นฐานแล้วนะคะนู่นค่ะ
ขาวเส้นๆนิดหน่อย
ออยเจริญนะคะ ฐานแรกฐานสองวัยรุ่น
เบาแต่ว่าบ่สูงท่านบ่สูง นี่เท้าดำนี่ท่านนี่เท้าดำติดตลอด เพิ่มแต่230แท้ท่านแท้แล้ว ป่าน้ำเงินนี่ท่าน ป่าน้ำเงินนี่ละ ไม่ทัน ต่ำลงมา ตึง270
และ70นะครับ สำหรับบั้งไฟนะครับจุดผ่านไปนะครับอยู่ฐานสองผมจะพร้อมก่อนได้ทางการเด้อนะครับวัยรุ่นมือดำนะครับคุณน้ำข่าวคือบ้านต่อตุ๋ยบ้านสวนต่อตุ๋ยนะครับ
เอาตั้งต่อไปท่าน ต่อไปอย่างเลย
นะครับฐานสองของพร้อมก่อนครับอาจารย์
เอาฐานที่สองกันมันบ่
น้ำเข่าคือ บ้านสวนต่อตุ๋ยเป็นผู้น้ำเข่าครับ
บ่ได้ยินเลย แจ้งไม่ถึงผมบ่ได้ยินแจ้งไม่ถึงฐานที่สองของไผ
ฐานที่สองเป็นวัยรุ่นมือดำ ผู้น้ำเข่าคือ บ้านสวนต่อตุ๋ยครับ
ฐานที่สองวัยรุ่นมือดำมีคำบอกว่า
คาแล้วก็เพียง20ครับ
เพียง20นั่นนะ โอ้ยบาท ตั้งแต่มองฐานที่สองกันมองฐานที่สองวัยรุ่นมือดำ
ขอนำเรียนพี่น้อง นะครับที่ฐานจุดที่สองได้ยินมาจากที่เป็นกีฬานะครับพี่น้องพิจารณาเอง นะครับที่ฐานสองครับ
ยูทูบช่องใด
แต่ ก็บ่ถามเลย
แต่ว่าถามเลย วัยรุ่นมือ
วัยรุ่นมือดำ300เพียงหัวเดียว ฐานที่สอง พร้อมแล้วครับ วัยรุ่นมือดำฐานที่สอง
วัยรุ่นมือดำ
ข้างหน้าเบื้องข้างหน้าให้น้ำ
จ้องฐานที่
มันโล่งปลอดภัยบ่นั่น ข้างหน้าปลอดภัยครับ ขออนุญาตเปิดออกไปเลย ข้อที่หนึ่งวัยรุ่นมือดำขึ้นสูงสูงลงจ้าจ้าตกใกล้ๆได้คะแนนหลายๆข้อที่หนึ่งจงสุข สามสองไป
นี่คือเกมกีฬา
เป็น
วัยรุ่นมือดำเกมกีฬาครับ